วันนี้มาดูแผนเทรดช่วงเย็นกันนะครับ ก็เอาง่ายๆ buy ตรงนี้เลยนะครับ cut ประมาณหกสิบเจ็ด หกสิบแปดก็ได้ครับ ผมมองว่ามีลุ้นทะลุ เพราะว่าทะลุ สามสามเจ็ดเก้า นะครับ เพราะเพิ่งขึ้นไปทำไปชนแนวต้านมา cut ตรงหกแปดก็ได้ครับ สั้นๆ ถ้าทะลุขึ้นไปได้มีโอกาสขึ้นไปชน เก้าศูนย์ เก้าสี่ นะครับ ตามลำดับแล้วก็ขึ้นไปชน สามพันสี่ร้อย ลองดูครับ ถ้ามี ถ้าขึ้นไปชน สามพันสี่ร้อย มีโอกาสขึ้นไปทำไปชนแนวต้าน สามสี่หนึ่งห้า สามสี่สองเจ็ด สามสี่สามหก สามสี่สี่สาม แล้วก็นิวไฮครับ เป็นไปได้ แต่ถ้าต่ำกว่า สามสามหกแปด คัดได้เลยนะครับ ขอบคุณ